ครับ สวัสดีครับนะ มื้อนี้นะครับ โดมออนซอนเดย์นะครับ ยูทูบเบอร์ระดับหมู่บ้านนะครับ <laughs> มันๆ นะ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องนะครับ มาติดตามนะครับ นี่คือบั้งไฟล้านนะครับ เจ้าของสถิติ 430 วินาทีนะครับนะ นี่คือทีมงานของบั้งไฟล้านลูกเจ้าพ่อเมืองแสนนะครับ ทีมงานเพิ่นกำลังกินข้าวอยู่นะครับ กำลังกินข้าวกินน้ำอยู่นะครับ นี่คือบั้งไฟล้านนะครับ ท่อ 8 นิ้วนะครับ ของทีมงานลูกเจ้าพ่อเมืองแสนนะครับ เอิดยาวอาดลาดนะครับ สุดยอดมากๆ นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับ สิได้ติดตามผลงานของทีมงานบั้งไฟล้านลูกเจ้าพ่อเมืองแสนกันนะครับ เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ นะครับ ลมหางล่างฮูเลยนะครับ สำหรับบั้งไฟล้านในมื้อนี้นะครับ
ผ้าขาวไหมนะ ผ้าขาวในร่างไหมนะ
จอก นี่คือเจ้าของสถิตินะครับ 430 วินาทีนะครับ บั้งไฟล้านนะครับ ลูกเจ้าพ่อเมืองแสน ที่บ้านใดก็ไอ้ค่าย
สระแก้วครับ
บ้านสระแก้ว อำเภออะไรครับ
พนมไพร
โอ้ อยู่อำเภอพนมไพรนี่จ้ะ บ้านสระแก้ว อำเภอพนมไพร ตำบลหยัง
มีอยู่นั่นนะ ราคาสุด
ตำบลหยังไง ตำบลหยัง
ตำบลสระแก้ว
ตำบลสระแก้วบ่
ตำบลสระแก้ว อำเภอพนมไพร จังหวัดศรีสะเกษ
นั่น มันว่าศรีสะเกษอยู่ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ กับศรีสะเกษในบ้านผม จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ บ้านสระแก้ว ตำบลสระแก้ว อำเภอพนมไพร
สองบั้งครับ จุดสอง บั้งที่สองมัน
นี่คือบั้งที่สอง บั้งไฟล้านเห็นไหม ปีนี้
ปีนี้บอก
ครับ
นี่บั้งที่หก
บั้งที่หกของบั้งไฟล้าน โอ้ ค่ายนี้เพิ่นถนัดบั้งไฟล้านนะครับ เก่งบั้งไฟล้าน
อยู่ดอนตาล อยู่สกล วาริช ล่าสุดท่าคันโท
นะ 430 นะครับ สถิติที่เคยเฮ็ดได้สูงสุดในปีนี้
แม่นความเล่าว่านั่นล่ะ
430 เออ สถิติของ
แม่นความเล่า
ของบั้งไฟล้านเลยไหนนี่ นี่คือสถิติ ถือว่าเป็นสถิติโลกของบั้งไฟล้านเลย บ่มีไผได้เฮ็ดได้หลายส่ำนี้มาก่อน
โออิชิ
โออิชิกระท่อม โออิชิกระท่อม
ไปกระท่อมก็ว่าได้เนาะ ว่าแล้วว่ะ
น้ำจ้า
นี่คือบั้งไฟล้านของค่ายลูกเจ้าพ่อเมืองแสนนะครับ เจ้าของสถิติตอนนี้นะครับ
ปืนฟ้าแล้วก็แก่สดๆ ร้อนๆ อาทิตย์ที่แล้วในวันอาทิตย์นี้
บั้งไฟล้านนะครับ เคลื่อนพลเข้ามาสู่ฐานเรียบร้อยนะครับ นี่คือเจ้าของสถิติ 430 นะครับ ลูกเจ้าพ่อเมืองแสนนะ
103 ผมปานน้อง
นี่ดึงมึงไฟหลัด เอาเสียกของรอดก่อน รอดบั้งไฟมาแม่เสียกของ เสียกของมันไปมัดก่อนน่ะ ดึงแสนพี่ก่อน ดึงแสนพี่ก่อน ได้ ได้ มันจบจากกันเลยกันนี่ หัว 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 ได้ ได้ คนมาฟังพี่นะ
ดึงออกไปไกล เสียกตรงนี้ดึงออกไปไกล ไป ไป หางพี่กระเรื่อง ไป ไป พี่น้องก็จะไปตรงฐานเลยเด้อ เพื่อมัน เชือกมันประมาณ ขอบคุณคุณศักดิ์พร จิตจินดานะครับ หน้าที่ของลูกเจ้าพ่อเมืองแสน ไปสู่ป่าขายถูกต้องแล้ว
พ่อ พ่อ ถีบเสียก ถีบเสียก
เป็นไรฟ้าบังเดียว พ่อขอโทษเด้อลูกเลย
บั้งใหญ่ปานนี่กูว่าหัวเสียบลงขี้ดินนี่แหล้ว
ครับ มีการของลูกเจ้าพ่อเมืองแสน ไฮไลท์ของงาน ทางการตลาดจะเสวนากันเลยครับ พายดำ เบิ่งแยงการตลาด แจ้งให้พี่น้องฟัง
พี่เลี้ยงนะครับ พี่เลี้ยงท่านสุดท้ายนะครับ เนี่ยต่อสายไฟแล้วนะครับ สำหรับบั้งไฟล้านไฮไลท์ในมื้อนี้นะครับ ลูกเจ้าพ่อเมืองแสนนะครับ สถิติที่เคยเฮ็ดได้นะครับ 430 วินาทีนะครับ ทำได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นในบั้งนี้มื้อนี้นะครับ ก็ขอให้ทีมงานลูกเจ้าพ่อเมืองแสนมันหมานนะ เอาพี่น้อง
ทีมงานของลูกเจ้าพ่อเมืองแสนเป็นผู้สร้างสรรค์
บั้งไฟล้านนะครับ
ห้า สี่
430 วิทำได้แล้วนะครับ
สอง หนึ่ง
เคยเฮ็ดได้มาแล้วนะครับ มันหมานนะ
แล้วเอเล่
โอ้ย
เบิร์ดออดหลอด อ่อนแอเหลือเกิน
โอ้ยไหล
ตายหาแล้ว
ไหลยาวเลย
ตกกลับอย่างเดียวเลย37 คะแนน
โอ้ย
ผู้คนเราเป็นคนหักหมู่หักพวกหัก
37นะครับ37พี่น้องไปซื้อเลขเลยนะครับ37มื้อนี้ซื้อยังทันนะครับออกแน่
เหนื่อยต้าแน่
37 วินาทีนะครับบั้งไฟล้านในมื้อนี้นะครับ37นะครับ
837
837
มัดเด็ดจากแม่จอยเด้
มัดเด็ดจากแม่จ้อยบ่ท่อ8ท่อ8แล้วก็ได้37เอ้าไปซื้อยังทันนะครับก็ขอให้มันหมานนะครับ บั้งไฟล้านนะครับได้37วินาทีนะครับ ในมื้อนี้นะครับวันที่1 มิถุนายนนะครับ ได้มาเที่ยวการเที่ยวงานอยู่พี่ละนะครับบ้านหนองกุ้งน้อยนะครับ37 วินาทีเด้อนะครับ